ราวพุทธศักราช 1171 ยุคที่พุทธศาสนายังคงเจริญรุ่งเรืองในประเทศจีน พระภิกษุวัย 29 ปีรูปหนึ่ง ได้ตัดสินใจเดินทางไปตามเส้นทางสายไหม มุ่งหน้าสู่ดินแดนอันเป็นต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนา แม้จะรู้ว่าหนทางข้างหน้าล้วนเต็มไปด้วยอุปสรรคอันตรายที่อาจต้องแลกด้วยชีวิต แต่ท่านก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเดินทางต่อไป เพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริง ที่บันทึกไว้ในคำสอนของบุคคลที่ทุกคนเรียกกันว่า พระพุทธเจ้า
พื้นที่ชีวิตซีรีส์นี้นะครับเราก็ทำกันเป็นชุดใหญ่เลยนะครับมีทั้งหมด 9 ตอนด้วยกัน ก็จะเป็นตอนที่พูดถึงตามรอยพระถังซัมจั๋งนะครับบนเส้นทางสายไหม ซึ่งจริงๆถ้าพูดถึงพระถังซัมจั๋งเนี่ยคนไทยเราก็น่าจะนึกถึง ละครไซอิ๋วนะครับที่ก็ได้ดูกันมาหลายเวอร์ชั่นด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยพระถังซัมจั๋งเนี่ยก็เป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวรรณกรรมเรื่องนี้ก็ถูกแต่งขึ้นมาโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากชีวิตจริงของพระถังซัมจั๋งนั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือการเดินทางครั้งนี้จะไม่ใช่แค่ตามรอยพุทธศาสนาบนเส้นทางสายไหมในเชิงกายภาพเท่านั้นนะฮะแต่ยังเป็นการตามรอยการเดินทางภายในที่แฝงอยู่ในวรรณกรรมไซอิ๋วซึ่งผู้เขียนได้สอดแทรกคติธรรมทางพุทธศาสนาไว้อย่างลึกซึ้งอีกด้วย